ขยับพิกัดไปในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ กลุ่มเปราะบางในเมืองในพื้นที่ภาคอีสานก็มีอยู่หลายกลุ่มเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจุดหนึ่งที่รายงานกันมาก็คือที่ขอนแก่น ล่าสุดมีภาพการแบ่งปันค่ะ ชาวบ้านชุมชนหลักเมือง เครือข่ายผู้ปลูกผัก ริมทางรถไฟในอำเภอขอนแก่นเนี่ยนะคะอำเภอเมืองที่ขอนแก่น เขานำผลผลิตจากสวนค่ะ แบ่งปันกันแจกจ่ายให้ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ต้องเก็บ ผักนะครับ ผักกินได้ผักตามรั้วนะครับ ที่พื้นที่ของชุมชนหลักเมืองนะครับ ก็ได้ปลูกผักร่วมกันไม่ว่าจะพี่น้องชุมชนนะครับมันเป็นพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างแล้วก็มีโครงการดีๆนะครับ ให้เราชวนปลูกผักไว้ เพื่อเก็บแล้วแบ่งปันกันกินนะครับ ช่วงโควิดเนาะ อ่านี้พี่น้องก็ได้ปลูกต้นผักเนาะต้นผักที่กินได้เนาะวันนี้เราก็จะได้ ไปแบ่งกันที่หลายชุมชนนะครับ ที่หลายชุมชน
มื้อนี้เราก็จะเอาไข่แล้วก็มีไข่มีผักเนาะค่ะไปแจก อ่าให้บ่แม่นไปแจกค่ะไปแลกเปลี่ยนกันค่ะคือพัฒนาเทพารักษ์แล้วก็เรานาดีสิบสองค่ะอ่าคำว่าเดือดร้อนก็เดือดร้อนทุกชุมชนค่ะแต่ว่าหลักเมืองนี่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ค่ะเราก็ไปแบ่งปันพี่น้องที่เพิ่นขัดสนอีหลีที่เพิ่นออกมาบ่ได้อีหลีในช่วงโควิดค่ะเราก็จะมีผักไข่ไข่อันนี้เราก็ได้มาจากพี่น้องของเราที่ร่วมแรงร่วมใจกัน มาซอยกันค่ะ
พืชผักที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่รวมถึงภาพที่ปลูกอยู่นี้ด้วยนะคะ เป็นพืชผักที่นำไปแจกจ่ายจากโครงการสวนแบ่งปันค่ะ เขาใช้พื้นที่ริมทางรถไฟ ที่อยู่บริเวณใต้ทางรถไฟแบบนี้เลยนะคะ ปลูกผักค่ะ พอได้กินได้แบ่งปันตามความตั้งใจของเครือข่าย ในระยะเร่งด่วนนี้พวกเขามีตู้ปันสุขริมรางกันด้วยนะคะ ช่วยเหลือชุมชนพัฒนาเทพารักษ์แล้วก็ชุมชนเหล่านาดี สิบสอง ซึ่งเป็นชุมชนเปราะบางในพื้นที่ใกล้เคียงมีการรวบรวมพืชผักจากสวนส่งต่อให้กับกลุ่มร้านค้าร้านอาหารในชุมชนด้วย รวมไปถึงส่งให้กับครอบครัวที่มีผู้ป่วยไว้ทำกับข้าวลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะ
ครัวเรือนนะคะที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกผักในฤดูหนาวเนี่ยไปใช้ในการบริโภคในครัวเรือนเกิดการลดค่าใช้จ่ายแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ครัวเรือนที่เข้าร่วมเนี่ยมีลักษณะอาชีพการประกอบการเช่นร้านอาหารตามสั่งรถเข็นขายอาหารที่ตะเวนขายในบริเวณเมืองขอนแก่นหรือ ซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกพอเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามเนี่ยทำให้ชุมชนทั้งห้าชุมชนเนี่ยได้เกิดแนวคิดที่จะรวบรวมเอาผลผลิตที่ได้มาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งภายในชุมชนของตัวเองและก็ เครือข่าย ห้า ชุมชนที่เดือดร้อนนะคะ ก็นับว่าได้ผลเป็นอย่างมาก เพราะไม่น่าเชื่อว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนำไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนได้
ดูพิกัดแปลงปลูกกันหน่อยนะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นหนึ่งในโมเดลที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางในเมืองนะคะ พิกัดนี้คืออยู่ในตัวเมืองขอนแก่นเลยค่ะคุณผู้ชม จุดที่มีการทำแปลงปลูกผักนะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใต้ทางรถไฟนะคะ ทางรถไฟที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็คือบริเวณนี้ นี่คือพื้นที่ชุมชนสีเหลืองๆที่ฉันขีดเส้นให้ แปลงผักที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากความร่วมมือของคนในชุมชน และการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ สร้างพื้นที่อาหารในเขตเมืองซึ่งก็มีพื้นที่จำกัดอยู่แล้วอะค่ะ ภาพในหมุดนี้ปักหมุดรายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศักรินทร์แซ่ผู้ท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย มหาสารคาม สื่อสารเรื่องของเมืองมาอย่างต่อเนื่องกับ C-Size นะคะ สำหรับโครงการลักษณะนี้การส่งต่อน้ำใจและแบ่งปันผักเดี๋ยวจะมีทุกวันจันทร์ค่ะ เพิ่งเริ่มไป สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่งจะส่งมอบก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง